สาม สาม ศูนย์
ศูนย์
สามศูนย์ สามศูนย์ข้างบน
บนบนบน ค่ะบน
สามศูนย์ข้างบน
สามศูนย์ข้างบนเด้อค่ะท่านผู้ชม สามศูนย์บน
สามศูนย์ข้างบน
บอบอทัน
นอนฝันบ่คะ อาจารย์ใบคะ อาจารย์ใบนอนฝันบ่คะ นอนฝันบ่คะ
ไปนอนฝันค่ะ
ได้ยินในหูบ่คะ
อืมนี่ในห
โอ้ได้ยินเสียงห้องอยู่ในหู
ูในหู
โอ้เพิ่นมาห้องบอกอยู่ในหูสามศูนย์อ๋องวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเนาะค่ะเนาะ
คนเหนือ
โอ้เพิ่นมากกระซิบ กระซิบห้องใส่หู บอกเลข โอ้เพิ่นมาสื่อสารค่ะท่านผู้ชม มาสื่อสารกระซิบห้องบอกเลข บอกเลขตัวใดก่อนนะคะ ยกยกยกบอกนะคะเลขตัวใดคะ
ยกมือเบิ้งยก บอกไง
สามสาม
สามสองห้า
สามเจ็ด
โอ้สามเจ็ดเนาะ
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์
สาม
ศูนย์อ่ะ
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์เนาะ
ยกสามศูนย์รอบแรก
อืมอืมอืม
รอบสองยกสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินเสียงกระซิบ
เฮ้ยอัน ยกไม้ในอาจารย์เฮ็ดไม้ในพระท่านมือหมู่หัน
เสียงกระซิบใส่หูค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมากระซิบบอกใส่หูห้องใส่หู อืม
ได้ยินในหู
ได้ยินได้ยินในหู ค่ะ
สาม
ขอให้มีโชคมีลาภ
เขียนเขียนใส่มือให้แน่อาจารย์
กับอาจารย์ป้อมเนาะค่ะเนาะ
เขียนใส่มือให้แน่อาจารย์ เขียนใส่มือไปเลย
ค่ะจะให้อาจารย์
โอ้แล้วให้เอากระดาษ
เขียนใส่กระดาษให้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เบ้าแอมทงอยู่ที่หลักกิโลเฮียนครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ
ขายหน่อยค่ะ
อาจารย์ใบเพิ่นเขียนให้ครับท่านผู้ชมเนาะ
หันมาทางนี้เลยอาจารย์หันมาทางนี้
เพิ่มโอ้ยอาจารย์เดี๋ยวเอามา
โอ้ยไม่ชัดเลยค่ะ
ไม่ชัดเลยอาจารย์
โอ้ชัดแล้วชัดแล้วค่ะ สามเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสอง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
สามเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสอง
วันนี้เบ้าแอมทงอยู่ที่
แปดสองสี่แปด
กิโลเฮียนครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ไม่ใช่
อาจารย์ป้อมเพิ่นเขียนเลขให้ครับท่านผู้ชม
แปดสอง หนึ่งแปด
งวดวันที่ 16กรกฎาคม พศ
แม่นบ่คะ
แปดสองใช่สามเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสอง
2566เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สิเป็นตัวไหนครับ สิเป็นตัวไหนยูทูบเบอร์ครับท่านผู้ชมกลับ
แปด
แปด
มาหลาย
สอง
สอง
คือเก่าครับท่านผู้ชมเนาะ
หนึ่งแปดค่ะท่าน
อยู่ที่หลักกิโลเฮีย
แปดสอง
ผู้ชม
นของเราครับ
หนึ่งแปด
เคยให้งวดเมื่อเราจักงวดครับ
แปดสองหนึ่งแปด
เข้ามาเราจักงวดครับพี่
สามแปดศูนย์แปดหนึ่งสอง
สามงวด
สามเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสองแปดสองหนึ่งแปดค่ะ
เข้ามาเราสามงวดเนาะครับเนาะ เลขตั้งกลางหลักกิโล
แปดสอง
ท่านผู้ชม
ฟังตะวันตก
หนึ่ง
ก็ขอให้
นี่เป็นหนึ่ง
แปด
มิโชคมิลาภกับอาจารย์ป้อมนะคะเนาะ
แปดเนาะ หนึ่งแปดกับอิหยังก่อนครับ
ประจำหวดวันที่สิบหก
อ่าอาจารย์ป้อมให้
แปด
กรกฎาคม
แล้ววันนี้จะให้ทับ
อาจารย์ป้อมให้
พศ
ดีเด้
แล้วเด้อค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
อ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ป้อมขอบคุณค่ะ
เลขจะออกเมื่อวันที่สิบหกสองพันห้าร้อยหกหกค่ะ
คุณค่ะ อาจารย์ปอมค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขกันค่ะ เลขนายใบค่ะ สามเจ็ดศูนย์ แปดหนึ่งสอง แปดสอง หนึ่งแปด เลขประจำวันที่สิบหกกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆ ดัง ๆ นะคะท่านผู้ชม คำพูดขอลาไปก่อน คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ